สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับบีมในช่อง beam channel นะคะ วันนี้นะคะบีมก็จะมาทอเสื้อให้เพื่อนๆดูนะคะ
Ita
ลักษณะเสื้อผ้าที่บีมทอนี้ก็จะเป็นกี่เอวนะคะ ของชนเผ่าลัวะนะคะ และชนเผ่ากะเหรี่ยงก็ใช้เช่นเดียวกันนะคะ ใช้วิธีการทอกี่เอวนะคะ วันนี้เสื้อผ้าที่บีมทอไม่ธรรมดานะคะ เป็นลายธงชาติไทยนะคะ อ่าผืนนี้นะคะก็มีคนสั่งมานะคะ บอกว่าขอลายขอสั่งเสื้อตัวนี้นะคะ ปกติของบีมมีอยู่แล้วหนึ่งตัวนะคะ ที่เอาไว้ใส่เองและบังเอิญเขาไปเห็นเขาก็อยากได้นะคะ ก็สั่งแบบครอบครัวเลยนะคะ ของคุณพ่อหนึ่งตัว คุณแม่หนึ่งตัว แล้วก็คุณลูกนะคะ คุณลูกนี่สั่งเป็นชุดเลยทั้งเสื้อทั้งกางเกงเนาะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทอให้คุณลูกค่ะ เดี๋ยวชุดนี้นะคะ ในการทอครั้งนี้นะคะ ก็จะได้เป็นของคุณลูกไปเนาะ ดูเลยค่ะ
เนี่ย
นี่ลายธงชาติไหมคะทุกคน
เนี่ย
你你你喜欢这个？
不
你喜欢烧？
อ่า เนื่องจากว่ามันจะเป็นชุดเนาะ มันก็ต้องมีขนาดใหญ่
ใครอะสเปรย์อะ
กว้าง
สวัสดีแล้วพี่เจ โทรหาคุณมัด อะไรลง สี
ใครที่อยาก ทอเป็นนะคะบีมสอนวิธีการขึ้นด้ายให้แล้วนะคะ เข้าไปดูใน คลิป ก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ
来来，
การขึงด้ายนะคะ
你看看这边，
การขึงด้ายเพื่อขึ้นด้ายแบบยืนนะคะ
你不要。
ก่อนที่จะมาเป็นกี่เอวแบบนี้นะคะบีมสอนวิธีทำแล้วเนาะ
你呀，
ตัวนี้นะคะค่อนข้างที่จะกว้างมากค่ะ กว้างกว่าลำตัวของบีมนะคะ อ่ะ เดี๋ยว หนึ่ง สอง ครั้งแรก นิ้วกลางนะคะ ครั้งที่สองก็นิ้วชี้นะคะ
嗯，
การทอไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่สลับขึ้นลงนะคะ สลับขึ้นลง แล้วก็ใส่ไส้นะคะ มาดูนะคะ เดี๋ยวจะเอาสองอันนี้คู่กัน อ่า แล้วมันจะก็ได้จะได้ช่องมาหนึ่งช่อง นี่
นี่
อันนี้เสียบปลั๊กเข้าไป ตีหนึ่งที ตั้งนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ให้เขา
没写了吧嘞？
อ่า
妈，你回来把这工具吧，我没听了。
ต่อไปยกค่ะ
ไม่อะไร
นี่ก็จะมีช่องอีกช่องนึง เราก็ใส่เข้าไป
ประกอบ
อ่า
เดี๋ยว
มีเศษอะไรไม่รู้เข้ามาก็เอาออกนะคะ
但是我忘了，
เราอย่าทอ
俺妈没了没了，这个叫。
อ่า
嗯。
นี่นะคะ ใส่ไส้เข้าไปค่ะ
没得我这边。
คู่ค่ะ ประกบ
我就来了，我没，那是说他，那直接那到那口
小屁。
นี่
都是是那没了。
เหมือนเดิมค่ะ
嗯。
อ่า ผ้าทอชุดนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ
嗯，
กว้างแต่มีความสั้นนะคะ
你来说。
เนื่องจากว่าจะเป็นชุดเด็กนะคะ ก็
哦，
จะไม่ยาวเท่าไหร่นะคะก็
啊去啊去，咱俩
我这不是我
มี
我了。
ที่ยันนิดหน่อยนะคะ ต่อเติมที่ยันนิดหน่อยนะคะ
那就买，啊买那个呢，啊你呢？
แล้วก็
你了。
ความกว้างก็จะประมาณนี้นะคะ
我我我我
ตัวนี้เราจะทำเป็นชุด เสื้อหนึ่งตัวกางเกงหนึ่งตัวนะคะ ของเด็กน้อยนะคะ อ่า ถ้าเป็นของผู้ใหญ่มันก็จะยาวกว่านี้อีกหน่อยนะคะ
เนี่ยขายคิวเลยทีดีละ โอเค
แล้วก็จะกว้างกว่านี้อีก เราจะทำให้มันมีรอยเย็บน้อยที่สุดนะคะ ปกติจะมีรอยเย็บประมาณสี่แถวนะคะ แต่เราจะทำให้มันมีแค่สองแถวนะคะ อ๋อ โทษที เมื่อกี้เราทำยกขึ้นแล้วเนาะ เราก็เอามาไขว้ เออไม่ใช่สิ เอามาประกบกันค่ะ เห็นช่องนี้ไหมคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไส้นะคะ
那么吧，好了好了。
ทีวีเสมอแล้วไงพวก
那不咯，
น่ากลัว
在那边不呀？
ทีวีมันเขียว
哦，那在这喵。啊，你也不嘞，在那边不呀？
ยี่แว แต่มุนอาชีพด้วยเลยแล้วอีกต
มาแล้วทับทับทับข้อสอบเฉยผู้ยาวเด้อ เย้
哎，肯定好了，好，好，还好。
สำหรับใครนะคะที่ชอบดูการทอผ้าหรือชอบทำ
กี่เว้ย
ของใช้ handmade เองนะคะ ฝากกดติดตามช่องของบีมด้วยนะคะ เดี๋ยวบีมจะทอเสื้อผ้าทอกระเป๋ามาให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวจะสอนถึงเรื่องของการเย็บด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
สีแดงก็ได้สีแดงก็ได้
ให้บีมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
我这是我们。